คลิปนี้จะเป็นการอธิบายตลาดกลาง สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เข้าใจว่าตลาดกลางนั้นคืออะไร มันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายในคลิปนี้ครับ ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับกับเกม Heartwood สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าตลาดกลางนั้นมีหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันอยู่ตรงไหน เพื่อนๆก็น่าจะคุ้นเคยกับตรงนี้ดีนะครับ หน้าคลังเป็นคลังเก็บของ เพื่อนๆก็แค่เดินเลาะขึ้นมาตรงนี้นิดเดียว เพื่อนๆก็จะเจอกับตลาดกลางครับ เป็น market เป็นตลาดของเกมนี้เลยครับ คลิกเข้าไปแล้วก็จะมีตัวหนังสืออยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้าย แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้ว่าหมวดหมู่นี้คืออะไรมีอะไรบ้าง ตลาดกลางก็เหมือนกับตลาดที่อยู่ตรงกลางให้คนมาซื้อขายกันได้ทุกคนเลยครับไม่ว่าจะซื้อหรือจะขาย ผู้เล่นก็สามารถมาซื้อขายกันตรงนี้ได้เลย โดยการดูผ่านตารางตรงนี้ก็จะมีตารางที่ขึ้นช่อง buy กับ sell buy ก็คือช่องของซื้อ ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนของคนที่ซื้อนะครับ แล้วก็เขาซื้อที่ราคาเท่าไหร่ ผมจะยกตัวอย่างของของชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นลูมินันคลิกเข้าไป ถ้าเราขายเราก็จะต้องมาดูช่องคนซื้อนะครับ เพราะว่าเราขายให้คนซื้อนะครับ เราจะเป็นคนซื้อใช่ไหมครับเราก็ไปดูช่อง sell ก็คือช่องขาย คลิกเข้าไปแล้ว เราจะซื้อณตอนนี้ที่ราคาเท่าไหร่แล้วก็มาดูนะครับว่า สมมติว่าเราต้องการลูมิน100ลูมินนะครับ แล้วก็มาดูว่าเขาขายกันกี่บาทบ้าง ก็จะมีคนขายลูมินที่ 10G นะครับ จำนวนอยู่ 14,000 กว่าเลย สมมติผมต้องการซื้อลูมินนะครับ100 อัน แล้วก็กดไปที่ช่อง buy นะครับ เพราะเราเป็นคนซื้อ เราซื้อแล้วก็กด buy เข้าไปแล้ว โดยที่กดเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องงงนะครับ type ตรงนี้ก็คือเราจะเป็นคนซื้อหรือคนขาย ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็น buy ถ้าเราจะขายแล้วก็เปลี่ยนเป็น sell แค่นี้ครับง่ายๆ ตอนนี้ผมจะซื้อนะครับก็เป็น buy ส่วนตรงนี้มันจะขึ้นเป็นจำนวนวันจำนวนวันที่เรารอออเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนึงครับ ช่องต่อมานะก็จะเป็น gold per ก็จะเป็นราคาเงิน G ที่เราจะซื้อ สมมติว่าผมต้องการซื้อทันทีเลย ผมก็ไปซื้อที่ 10G ให้นึกภาพว่าตอนเนี้ยมีคนตั้งขายไว้แล้วอยู่ที่ 10G จำนวนอยู่ที่ 14,000 ครับ ก็คือเขาพร้อมขายแล้ว ถ้าเราต้องการซื้อที่ราคานี้ก็ buy แล้วก็พิมพ์ว่า 10G เพราะว่าตะกี้เขาขายที่ 10G ใช่ไหมหรือเพื่อนๆจะซื้อแพงกว่านี้ก็ได้ครับ แต่มันคงไม่มีใครซื้อแพงขนาดนั้นหรอกมั้งครับคนซื้อก็อยากจะซื้อถูกก็คลิกไปที่ราคาที่ถูกที่สุด ผมต้องการ 100 ชิ้นใช่ไหมก็พิมพ์ไป 100 ผมจะซื้อลูมินราคาต่อชิ้น อันนี้คือราคาต่อชิ้นครับ อยู่ที่ 10G 100 ชิ้น ตรงนี้ก็จะเป็นสรุปว่าเราต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ ผมซื้อลูมินที่ 10G จำนวน 100 ชิ้น ก็ตกอยู่ที่ 1,000 ก็จะมีคิดค่าภาษีครับซื้อขายในนี้ตลาดกลางก็จะมีเรื่องของภาษีด้วยนะครับ ก็เสียภาษีไป 30 โกนะครับ รวมกับตรงนี้ก็จะเป็น 1,030G นะครับ ภาษีของการซื้อก็จะอยู่ที่ 3%นะครับ ถ้าเราจะซื้อก็กด create order ถ้าเราไม่ซื้อก็ cancel ก็ได้นะครับ create order ไปเลยครับ แล้วก็กด accept ไปนี่ตรงนี้ก็จะมีแจ้งเตือนอีกรอบหนึ่งว่ามีค่าภาษี 30G นะครับ ก็ซื้อเลย ถ้าจะซื้อก็ accept จะแก้ไขอะไรก็ cancel เหมือนเดิมครับนี่ cancel ก็จะซื้อก็กด accept ไปเลยครับพอได้เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ ขึ้นว่าเราได้ทำการซื้อไปเรียบร้อยครับ ถ้าเรา collect มาก็คือเก็บเข้าตัวเราเลย แต่ถ้าเรา cancel มันก็จะยังอยู่ในนี้นะครับผมยังไม่เก็บเข้าตัวนะแต่ผมได้ของมาแล้ว ผมก็กด cancel ไปของมันไม่หายนะครับ ไม่ต้องห่วง มันจะอยู่ในหมวดหมู่ของ my order ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือตลาด my order ก็คือประวัติการซื้อขายของเรา ก็กดเข้าไปได้ครับนี่ครับก็จะอยู่ตรงนี้คือว่าเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือรอออเดอร์อยู่ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะอธิบายอีกทีนะครับ มากันที่ลูมินครับ ซื้อเสร็จเรียบร้อยก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเราคลิกเข้าไปก็จะเป็นหน้าต่างตะกี้แล้ว ในจุดนี้เพื่อนๆอย่ากดตรง remove นะครับ ถ้า remove คือหายเลยนะครับ เท่ากับว่า 1,000G ที่เราซื้อไปนี้เราไม่ได้เลยครับ เสียทั้งเงินเสียทั้งลูมินก็ไม่คุ้มนะอย่าไปกดนะครับ remove นี่ปุ่มนี้ก็เป็น collect ก็คือเก็บเข้าตัวเรา ปกติ cancel ก็ cancel ออกเฉยๆครับถ้าเราจะเก็บเข้าตัวเราก็ collect ไปแล้ว เนี่ยมันก็จะหายไปแล้ว แล้วมันจะอยู่ในกระเป๋าเราแทน เนี่ยลูมิน 100 ชิ้นก็อยู่ในกระเป๋า ก็จะแพ็คมาเป็นถุงแบบนี้ครับเราจะไปใช้งานก็เอาออกจากถุงก่อน แล้วค่อยเอาเข้าใช้ ต่อไปผมจะมาอธิบายในช่องของขายบ้างนะครับ สมมติว่าผมจะขายใช่ไหมครับตะกี้ผมซื้อลูมินมาอยู่ที่ 10G ใช่ไหมครับจำนวน 100 ชิ้น ตอนนี้ผมจะขายบ้าง ผมก็ไปที่ช่องลูมินนี่ ถ้าผมจะขาย ผมก็ต้องไปดูช่อง buy นะครับก็ buy ก็คือคนซื้อนะครับ เราจะขายให้คนซื้อ เราก็ต้องไปดูคนซื้อครับก็มาดูที่ตรงนี้ว่าเขาเสนอราคากันที่เท่าไหร่ มีคนอยากซื้อลูมิน 1G ที่จำนวน 1,000 ชิ้น มันก็คงไม่มีใครไปขายหรอกเนาะ ลูมิน 1G เราจะขาดทุนเอาได้ครับ แล้วก็มาดูคนที่เสนอราคาเยอะที่สุดด้านล่างตรงนี้ก็คือ 9G ต้องการอยู่ที่ 464 ชิ้นครับ ผมได้ซื้อมา 10G แล้วผมจะมาขาย 9G เท่ากับว่าผมซื้อมาแพงแต่ขายถูก อย่างนี้ก็คือขาดทุน เพราะงั้นผมก็เลยบอกว่าผมไม่ขายนะตรง 9G แต่ผมอยากจะขายตรงที่ 11G เอากำไรใช่ไหมครับซื้อมา 10G อยากขายแพงซื้อมาถูกขายแพง ไปที่ช่อง sell ครับ คลิกมาปุ๊บก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ ตรงนี้ก็ไม่ต้องงงนะครับจำนวนตรงนี้ก็คือจำนวนวันที่เราจะเอาไว้รอออเดอร์ สมมติว่าผมจะรอสัก2วันแล้วนะครับ แล้วผมก็คลิกไป แล้วก็เลือกของที่เราจะขายก็จะขายลูมินนะครับ ก็คลิกลูมินไป ตรวจสอบข้อมูลว่าถูกหรือเปล่าก็กดไปครับคลิก พอเลือกไว้แล้วปุ๊บอย่าลืมมาเปลี่ยนราคาตรงนี้ครับราคาที่เราจะขาย เพราะถ้าลืมใส่ราคาตรงนี้เพื่อนๆกดไปปุ๊บเท่ากับว่าเพื่อนๆขายลูมินชิ้นละ 1G ตะกี้ผมซื้อมา 10G ผมจะขาย 11G พิมพ์ไป 11 เนี่ยก็เขาก็จะสรุปมาว่าเราจะได้ตังค์อยู่ที่ 1,051G นะครับหักภาษีก็คือ 49G คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ที่ 4.5%ครับ ก็ถือว่าเยอะกว่าซื้อนะครับ ถ้าเราขาย หลังจากที่เราพอใจกับราคานี้แล้วทำการ create order ไปเหมือนเดิม หรือถ้าเราคลิกไอเทมมาผิดก็สามารถกด change item ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือการเปลี่ยนไอเทมนะครับ แต่ตรงนี้เราจะขายลูมินก็กด create order ไปนะครับตรวจเช็คเรียบร้อยนะว่าใส่ราคาถูกไหมจำนวนถูกหรือเปล่า ก็ create order ไปนะครับ ก็จะมีหน้าแจ้งเตือนอีกรอบหนึ่งถ้าเรายืนยันก็ accept ไปแล้ว จุดนี้มันจะบอกว่าออเดอร์ของคุณได้ขึ้นใน ตลาดแล้ว แล้วก็ทำการโอเคไป จุดนี้เรายังจะไม่ได้ตังค์เข้าตัวทันทีนะ เพราะว่าเราขายที่ 11G ใช่ไหมครับพอดีว่าคนซื้อเขาจะซื้อที่ 9G ครับ ไม่มีใครที่ซื้อ 11G เลยนะครับนั่นก็เท่ากับว่าผมต้องไปต่อแถวอยู่หลังพวกที่ขายก็คือช่อง sell แล้วก็มาดูที่ช่อง sell นี่ครับ 11G 100 100 ชิ้น นี่ก็เป็นออเดอร์ของผมนะครับ เราก็ต้องมาต่อแถวตรงนี้ก็คือเราก็ต้องรอให้ 14,000 ชิ้นเนี่ยจำนวน 10G ขายทิ้งไปหมดก่อน เหมือนต่อแถวครับ คนนี้ได้อยู่ด้านหน้าเป็นหัวแถวเขาได้ขายก่อน ส่วนผมต่อหลังคนนี้ ผมต้องรอให้คนเนี้ยขายให้หมดก่อน ผมจึงจะมีโอกาสได้ขาย ในกรณีนี้ผมจะไม่รอนะครับจำนวน 14,000 ชิ้น ผมมองว่ามันเยอะเกินไป ผมรอไม่ไหว ผมอยากได้ตังค์ทันทีเลย ผมก็เลยตัดสินใจว่านั้นผมไม่ขายละ ผมอยากได้ตังค์ทันที ผมจะไปขายที่ 9G เพราะว่ามีคนรอซื้อแล้ว สังเกตว่าจำนวนก็ลดลง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา เอาง่ายๆมันเหมือนหุ้นนะครับ แค่อันนี้มันอยู่ในเกม ออเดอร์ของเราตะกี้ก็ไม่ได้หายไปไหนก็อยู่ที่ my order แล้วนะ ผมรอออเดอร์อยู่ที่ 100 ชิ้น 11G ผมไม่เอาละ ในจุดนี้คุณสามารถกด remove ได้นะครับ remove ก็จะเป็นการนำวัตถุดิบคืนตัวเรานะครับ แต่เงินที่เราเสียไปกับค่าภาษีนั้นก็จะเสียไปเลยนะครับ เราจะไม่ได้กลับมาตรงนี้ เพราะงั้นเวลาจะซื้อขายก็อย่าลืมตรวจเช็คราคาว่าเราใส่ถูกหรือยังจำนวนถูกหรือยังตะกี้ผมใส่ไป 2 วันใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นว่า 1 day นะครับ ก็คือมันนับถอยหลังไว้แล้ว จริงๆ มันจะเป็น 1 day 23 h ก็คือ 1 วัน 23 ชั่วโมงแล้ว ถ้าเวลาตรงนี้หมดก็มันจะขึ้นเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ ในนี้ผมไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะมันจะเป็นแบบนี้ คือเพื่อนๆก็สามารถกด remove ได้นะครับ สมมติว่าผมขายไปได้ 50 ชิ้น อีก 50 ชิ้นนะขายไม่ออก กลายเป็นตัวหนังสือสีแดงแล้ว แล้วก็กด remove ได้ครับ ก็จะเข้าตัวเรา 50 ชิ้น ส่วนตังค์ที่ขายได้ก็เข้าตัวเรา ในตรงนี้เราก็กด remove ไปครับ นี่ครับก็กลับเข้ามาเหมือนเดิมแล้ว เรามาดูที่ช่องของ sell นะครับ นี่ครับ order 11G ที่ผมได้ทำการต่อแถวตะกี้หายไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมเอาเข้าตัวผมไม่ขายแล้ว มันก็จะหายไปหน้าตารางนี้ ถ้าผมบอกว่าผมจะขายที่ 9G นะครับ ก็เหมือนเดิมแล้ว กด sell จำนวนวันถ้าจะขายทันทีเลยก็ไม่ต้องสนใจนะครับจำนวนวันเพราะเราได้รับตังค์มาทันที แต่ถ้าเราจะขายแพงกว่านี้ แล้วมันยังไม่มีใครซื้อเราก็ต้องไปต่อแถวก็เลือกเป็น 7 วันนะครับ ตรงเวลาตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ตั้งแต่ 1 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง 1 วัน 2 วัน 3 วัน ถ้าเราอยากจะรอออเดอร์นานๆก็ใส่ไปเลยครับ 7 วัน ตรงนี้ไม่มีผลต่อภาษีนะครับภาษีก็ยังเท่าเดิมเหมือนเดิมไม่ได้คิดเพิ่ม ผมบอกว่าผมจะขาย 9G ครับผมก็เหมือนเดิมครับคลิกมาที่ลูมินจำนวน 100 ชิ้น ผมขายที่ 9G ครับแล้วก็เคลียร์ออเดอร์ไปเนี่ยมันจะขึ้นว่าออเดอร์ของคุณได้ทำการขายไปแล้วก็คือออเดอร์สำเร็จเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะสามารถ collect ได้เลยนะครับ ก็คือได้ตังค์เข้ากระเป๋าเข้าตัวเลย แต่ถ้าเรายังไม่อยากได้ตังค์เข้าตัวเราก็สามารถกด cancel ได้ครับไม่หายเหมือนกัน ก็จะอยู่ที่ออเดอร์มันจะขึ้นว่า complete เหมือนเดิมแล้วเหมือนกับซื้อแล้ว จุดนี้เราขายก็ถ้าเราจะใช้ตังค์ก็มากดแล้วก็ collect เข้าตัวนะครับก็อย่ากด remove เหมือนเดิมครับ remove ก็คือตังค์หายครับหายหมดเลย โดยที่ตอนนี้ผมมีเงิน G อยู่ที่ 283,122 แล้ว ถ้าเกิดผมรับเงิน G ในนั้นมาก็ตัวเลขด้านท้ายก็จะเปลี่ยนเป็น 900 กว่าๆนะก็ สมมติว่าผมจะใช้ตังค์นะครับเข้า rate มา rate ตรงนี้ก็หายพอตรงนี้หายก็คือตังค์เข้าตัวเราเรียบร้อยแล้วนี่ครับก็จะเข้าตัวเรามาแล้วแค่นี้ครับง่ายๆ ซื้อขายผมลืมบอกไปนะครับ รู้สึกว่าตลาดกลางนี้จะปลดล็อกที่เลเวล 15 นะก็คือเลเวลตัวละครของคุณต้องเกิน 15 ก่อนถึงจะซื้อขายตลาดกลางนี้ได้ ถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาได้มีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงหรืออย่างคร่าวๆก็ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะ เพื่อนๆก็สามารถซื้อของทุกอย่างเลยครับที่อยู่ในตลาดกลางนี้ได้ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่สามารถซื้อขายได้นะครับเป็นประเภทของพวกอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดอาวุธอะไรพวกนี้ของเครื่องรางที่อยู่ในตัวไม่สามารถซื้อขายได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อเสียของตลาดกลางนะครับซื้อขายได้แต่วัตถุดิบอย่างเดียวนะครับไอเทมพวกนี้ก็ซื้อขายไม่ได้นะครับ ต้องเทรดกันอย่างเดียว แต่ของบางชิ้นก็ไม่สามารถเทรดได้นะครับเนี่ยครับเช่นของชิ้นนี้ครับไม่สามารถเทรดได้มันจะขึ้นว่า not trade ถ้าเป็นของอื่นก็ที่ไม่มีก็เทรดได้ปกติครับก็ประมาณนี้ครับตลาดกลางก็ไม่ได้เข้าใจยากครับ ผมก็มาสาธิตให้ดูคร่าวๆนะสำหรับผู้เล่นมือใหม่เนาะที่เข้ามาเล่นแล้วยังงงอยู่ว่าเอ้ยมันซื้อขายยังไง ก็เป็นกำลังใจครับสำหรับคนที่รอ patch ใหญ่ Shadow Fang อยู่ก็อดทนรอกันอีกนิดนะครับอย่าเพิ่งเลิกเล่นกันไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกม Heartwood อย่างสนุกสนานนะครับคลิปนี้ผมก็ไปละบ๊ายบาย